วันนี้เราจะพาไปลงทะเล ยำหอย มาตรฐานสุดก็ไทยแลนด์นี่แหละเนาะ มีทุกอย่าง มีทุกที่ อยากทานอะไรได้หมด ถ้าสดชื่นนะ นี่น่าจะเป็นยำทะเล อยู่ชายทะเลด้วยนะ ยำหอยนะคะ ก็น่าจะเป็นพวกเครื่องพริกเผานะคะ ก็น่าจะเป็นหัวตะไคร้นะคะ ซอยมาตรฐานมาก ไทยแลนด์นี่สุดยอดจริงๆ อยากทานอะไรไม่ต้องเดินไปนะคะ มาเสิร์ฟให้ถึงที่ แล้วก็ทำหน้าตาน่าอร่อยด้วยเด้อ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้า คือโปรมากๆ นี่การสับ สับ สับ สับหอมเจียวนี่ไม่ธรรมดานะ ดูซะก่อน อ้าย มันน่าทานมากเลยเนาะ ชีวิตเมืองไทยมันช่างหรูหราหมาเห่าจริงๆ อยากกินอะไรก็ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นี่เลยค่ะ หอยก็สดๆ นี่เลย ดูวิธีการคลุกก่อนนะคะ นี่น่าจะเป็นน้ำยำนะคะ แล้วนี่ก็คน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 ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะเข้ากัน ไม่ต้องใช้หม้อ ไม่ต้องใช้ส้อม ไม่ต้องใช้อะไร ใช้ความมาตรฐานล้วนๆ เลย ดูสิ โอ้ โพดโพ นายคัก ดูสินะ มาตรฐานไม่มีร่วงเลย ไม่มีตก ไม่มีร่วง แซ่บๆ เด้อ นี่เลย ต่อไปก็น่าจะเป็นกระเทียมเจียวนะ หอมมาถึงซิดนีย์เลย โอ้ย มาตรฐานอีหลี โอ้ย นายเด้เนาะ ดูซะก่อนความมาตรฐาน เฮ้ย หนหวยเด้ นี่เลยก็น่าจะเป็นนี่เลย กระถินริมรั้ว แซ่บๆ